สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับวีนะคะ เดี๋ยววีจะพาไปดูรถที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ของ Toyota Majesty นะคะ นั่นก็คือ Ventury นั่นเอง เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าข้างในตกแต่งเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก็จริงๆแล้ว Toyota Ventury นะคะ โดยปกติแล้วเพื่อนๆก็ทราบกันอยู่ดีแล้วว่าภายในเป็นยังไง แต่ว่าคันนี้นะคะก็คือเราเอามาตกแต่งเป็น VIP ซึ่งภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยววีจะพาเข้าไปดูณขณะนี้นะคะ Toyota ตัว Ventury นี่ก็เลิกผลิตไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราเอากลับเข้ามาทำตกแต่งให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าภายในเป็นยังไง ประตูนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้านะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ข้างในรถตัว Ventury ที่ตกแต่งเป็น VIP ซึ่งเบาะเนี่ยก็จะมีไซส์ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้น แล้วก็โดยปกติเนี่ยมันจะเบาะเดิมก็จะมีในส่วนของระบบนวด ซึ่งตรงเนี้ยคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ เราก็ย้ายระบบนวดเนี่ยเข้ามาอยู่ในเก้าอี้คู่หน้าคู่นี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งมันก็เนี่ยค่ะพอกดปุ่มก็จะ feel นวดนั่งสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ค่ะก็คันนี้นะคะก็จะมีในส่วนที่ตกแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของหลังคานะคะ ซึ่งก็จะมีลวดลายแล้วก็เพิ่ม feeling ความสวยงามให้กับรถนะคะ ดู grand ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ สี ambient light เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายสีเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ feeling สีแบบไหนก็เลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ค่ะก็ติดตั้งโทรทัศน์ทีวีไว้ด้วยเผื่อว่าลูกค้าอยากจะดูโทรทัศน์อะไรก็สามารถที่จะดูตรงนี้เลยเพิ่ม ความบันเทิงอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าเวลาขึ้นมาบนรถได้ค่ะ ก็ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือในเบาะคู่หน้านะคะ แล้วก็เบาะแถวที่2เนี่ยเราก็เพิ่มขยายให้มีส่วนกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น เพื่อที่ลูกค้าจะได้นั่งได้สบาย แล้วก็ในส่วนของแถวสุดท้ายนะคะ ก็ยังเป็นเบาะพับเหมือนเดิม เวลาลูกค้าจะไปต่อทะเบียนอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะประสบปัญหาว่าต่อทะเบียนไม่ได้นะคะ ก็ยังสามารถต่อทะเบียนได้ตามปกติค่ะ ค่ะวันนี้ก็ได้ดูในส่วนของ Ventury ไปคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววีฝากรายละเอียดไว้ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำ Ventury คันเดิมมาปรับแต่งให้เป็น VIP แบบที่ได้นำเสนอไปเบื้องต้นนี่ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ